วันนี้ผมเสนอตอนมีผัวไม่มีผล <laughs> ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ใกล้จบม หก แล้วค่อนข้างวุ่นวายคุณรู้ใช่ไหมว่าช่วงม หก ไปปลายเทอมถ้าคุณติดศูนย์ให้คุณรีบแก้ศูนย์มีวันหนึ่งผมไปเจอคนคนหนึ่งมาชื่อแป้งกูจะเรียกว่าเสี่ยแป้งแล้วกันเพราะไอ้ที่นี้รวยรวยชิบหายคือมึงอยากได้อะไรเขาให้มึงได้เสี่ยแป้งเป็นผู้ชายอกสามศอกเวลาพูดอะไรก็พูดแบบขึงขังกูกับเสี่ยแป้งเนี่ยรู้จักกันตอนไปเยี่ยว <laughs> ตอนไปเยี่ยวเสี่ยแป้งจะเป็นคนที่ชอบอยู่ติดห้องน้ำคือทุกโรงเรียนจะมี smoker มันไม่ได้ smoke เป็นแก๊งนะมันนั่ง smoke คนเดียว เหงาชิบหายเลยมันเหมือนเครียดอะไรสักอย่างดูหน้าแม่งก็รู้ว่าเครียดนั่งอยู่ตรงโถส้วมดูทีนึงตีนึงกูเยี่ยวเสร็จแล้วกูยืนดูมัน ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมองกูอะไรมองอะไรเออเปล่าเปล่าก็เห็นมึงเครียด อืมเครียดสรุปก็คือปรับทุกข์กันนั่งในห้องส้วมนายชื่ออะไรอ่ะชื่อแป้งแล้วนายทำเหล่านี้วะทำไมดูเครียดวะติดศูนย์นะดินายติดศูนย์เหรอเอ้าทำไมไม่แก้ไม่ไม่ใช่กูแฟนกูติดศูนย์กูมีแฟนคนหนึ่งแฟนกูชื่อโอโอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักแต่โง่โง่ชิบหายผมไม่ได้ shaming ผู้หญิงนะคือเขาไม่ได้เป็นออทิสติกหรืออะไรแต่เขาแค่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วมี mindset แปลกๆฉันก็แค่อยู่เฉยๆฉันก็แค่อยู่สวยๆคือนางโง่แล้วศูนย์มีกี่ตัวเผื่อกูช่วยได้ยี่สิบแปดตัว ฮะกูก็หนีเลยขอเคลียร์ให้ได้นะเพื่อนเดี๋ยวกูไปละไปเจอกันเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยมันต้องมีว่าแป้งกูจ้างมึงพันหนึ่งไม่ได้ว่ะแป้งกูให้ไม่ได้พันหนึ่งต่อศูนย์หนึ่งตัว ต่อศูนย์หนึ่งตัว พันห้าได้ ตอนนั้นน่ะศูนย์ตัวเองอ่ะยังไม่แก้เลยศูนย์กูมีสองตัวกูติดคณิตศาสตร์กับ ไอ เอส เพราะว่ากูมีปัญหาอาจารย์เดี๋ยวกูค่อยไปเดี่ยวไล่หน้าเรื่องนี้เชี่ยมากยี่สิบแปดตัวเชี่ยเอ้ยรวยแน่เลยพอตกลงเสร็จปุ๊บมานั่งคุยข้างนอกกันเสี่ยแป้งเวลามันให้ตังค์นะมันจะไม่ให้แบงค์พันมันจะให้แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ห้าสิบเพราะบ้านมันนะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกค้าปลีกค้าส่งมันจะใช้แบงค์นี้ตลอดเพราะว่าถ้ามันเอาแบงค์ร้อยหรือเอาแบงค์พันบ้านมาสงสัยเพราะว่าคือพ่อจะให้ความสำคัญกับแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยและแบงค์พันยี่สิบห้าสิบพ่อไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่กูก็สามารถจิกมาได้พ่อกูไม่รู้ด้วยซ้ำก็คือมึงขโมยเงินพ่อมึงเพื่อมาให้กูแก้ศูนย์ให้แฟนมึงครั้งแรกที่กูได้เห็นแฟนมันพามานั่งคุยกับกูเรื่องที่ว่าจะแก้ศูนย์แม่งเดินมา ที่รักเธอเอาไอ้หมูตอนนี้มาทำไมเนี่ยฉันไม่อยากนั่งใกล้อ่ะมันเปรี้ยว กูผิดอีกแล้วไอ้สัตว์กูขออนุญาตต่อยหน้ามึงไอ้เหี้ยเพราะมึงไม่มีกูต่อยมึงแล้วไอ้สัตว์คือเดินเชิดเชิด เออทำไมถ้าเธอจะจ้างติวเตอร์หรือเธอจะจ้างคนแก้ศูนย์ทำไมไม่จ้างคนหน้าตาดีกว่านี้อะเธอไอ้ดำแม่งนั่งอยู่อย่างเงี้ย กูเกลียดมึงไอ้ชิบหายตกลงไปตกลงมาวิชาแรกภาษาอังกฤษแก้ชิวๆไม่ยากพานางไปหาอาจารย์ชื่ออาจารย์เพ็ญศรีอาจารย์เพ็ญศรีเนี่ยเป็นคนที่สไตล์อะไรก็ได้อะขอโทษนะครับคือผมพาเพื่อนมาแก้ครับผมอ๋อมาแก้เหรออ๋อดีดีดีพากันมาแก้ใครติดอะคนนู้นครับผมไอโอแม่งนั่งแคะอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ เฮ้ยเล็บไม่เห็นสะอาดเลยทำไมไม่สะอาดอ่ะอ่ะโอเคแบบฝึกหัดไหนดูซินางสาวขาดงานบทที่เจ็ด เก้า แปดขาดทุกบทเลยค่ะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์จะให้เอาแบบฝึกหัดนี้ไปทำนะสิบเอ็ดบทแล้วหนูก็ส่งอาจารย์ภายในวันนี้นะเพราะอาจารย์ไม่ว่างภายในสองชั่วโมงทำได้ไหมมันเป็นข้อสอบแบบกาปรนัยอ่ะก็เลยไม่ได้ยากเท่าไหร่สิบเอ็ดบทสบายๆไม่มีปัญหาอะไรเอามาปุ๊บมานั่งตรงโต๊ะกับนางแล้วนางแม่งก็ ภาษาอะไรอ่ะภาษาอังกฤษเหรอเออทำให้หน่อยแล้วกัน มึงเข้าใจไหมสภาพกูตอนนั้นคือแบบขอโทษนะเราอะโดนจ้างมาก็จริงข้อแม้ของเราก็คือเราช่วยเธอได้แต่เธอต้องจับปากกาเขียนเองเราจะไม่จับปากกาเขียนให้เธอเด็ดขาดเพราะถ้าสมมุติว่าเราจับปากกาให้เธอถือว่าเราทำให้เพราะงั้นแล้วเธอต้องแก้สูตรตัวเองแล้วแม่งก็โวยวายใส่กูโอ้มันเอ้ยมันยุ่งยากอะไรอ่ะโอ้ยไอ้อ้วนเอ้ยไปไปไหนก็ไปไปกูไปจริงๆนะแล้วกูก็เดินหนีแม่งเลยแล้วแม่งก็ตะโกนไอ้อ้วนกลับมา เออกลับก็ได้กูโดนด่าอ้วนถ้าแฟนมึงไม่ให้เงินกูนะกูต่อยหน้ามึงแล้วนะอันนี้ข้อนี้ I think about it ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเจ็ดบทนี่คือเสร็จแล้วกูปวดเยี่ยวกูไปเยี่ยวปุ๊บพอกลับมาอีกทีนึงกูเห็นนางนั่งกับผู้ชายผู้ชายคนนั้นกูเรียกไอ้จ่าแล้วกันไอ้จ่าเป็นผู้ชายที่เบียวทหารเบียวทหารที่หายเลยมันเรียกตัวเองว่าผู้ชายอกสามศอกกูลูกผู้ชายของแท้อะไรมาเนี่ยเหมือนสายเลือดมึงเกิดมาแล้วมึงเป็นนายวิกโยธินกูก็เลยเดินเข้าไปอ้าวโอ้เพื่อนเธอเหรอไม่รู้จักแล้วแม่งก็ลุกขึ้นฮึบสวัสดีครับผมชื่อจ่าครับผม โอ้ยไอ้จ่าแม่งอยู่ม สี่ เป็นรุ่นน้องสองปีแม่งยืนอยู่เงี้ย ไม่เอาลงเหรอไม่ครับจนกว่าจะตะเบะคืนผมจะไม่เอาลงเด็ดขาดครับผมกูก็ตะเบะ ขอบคุณครับโอ้ยสัสโอ้เรานั่งตัวนี้เดี๋ยวเรารีบทำให้เสร็จเนาะเราจ่าจะไปไหนไหมไม่ครับผมจะอยู่นี่ผมจะอยู่กับโอครับกูก็เลยพา
มูฮ่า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 
กูกับโอนั่งทำงานกันไอ้จ่าแม่งแบบไม่ได้ไปไหนนั่งดูมันไม่ได้นั่งดูข้อสอบนะมันนั่งมองหน้าไอ้โอ แล้วกูก็มองละ เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วป่ะชิบหายแล้วเฮียตายแล้วเฮียกูลูกจ้างเขาทำไงนี่พยายามทำให้เสร็จภายในสามสิบนาทีเสร็จปุ๊บส่งอาจารย์ส่งอาจารย์ตรวจเสร็จผ่านนางได้กลับบ้านเฮ้ย อืมกลับก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายตอนนางบ๊ายบายแม่งกูเกลียดท่าบ๊ายบายนางมากเลยนางมันทำอย่างเงี้ย แล้วว่ากูทำยังไงอะ ฮัลโหลบ๊ายบายกูก็นั่งไอ้จ่าสองคนไอ้จ่าแม่งเข้ามาใกล้ๆกูมันจะมีหัวโต๊ะสองหัวแม่งเปลี่ยนเข้ามาข้างๆกู สวัสดีครับนายท่านให้ผมเรียกนายท่านว่าไงดีครับไม่เป็นไรพี่พี่ปั๊บได้ไม่ครับผมจะเรียกนายท่านนายท่านครับคือผมชอบเพื่อนนายท่านครับ ไอ้จ่าฟังนะเว้ยโอ้อะมันมีแฟนแล้วแล้วแฟนมันจ้างพี่มาสอนหนังสือแล้วแม่งก็ regret ไป มีผัวไม่มีผลครับ <laughs> ไอ้เหี้ยน้องทำไมวะคือทำไมต้องทำอย่างนั้นวะน้องเว้ยได้จ่าเคยบอกกูว่ามันตามจีบโออะมาเป็นเดือนเพราะโอตรงสเปคมันมากจ่ามึงฟังกูนะเว้ยโอมันโง่มันควายเชื่อกูเถอะว่ามึงไม่อยากจะได้มันเป็นแฟนแน่นอนแล้วมันก็ไม่อยากได้มึงเป็นผัวด้วยทำไมนายท่านพูดอย่างนั้นล่ะครับ ไอ้จ่ามึงมันอ้วนมันด่ากูว่ากูเปรี้ยวมันชอบกูมากนะไอ้สัตว์แล้วทำไมเขาถึงพูดอย่างนั้นกับนายท่านล่ะครับจ่าถ้ามึงจะพูดอย่างนี้กับกูนะมึงเรียกมึงกูกูได้นะเว้ยเอามึงพูดแล้วนะเอา กูจะบอกมึงนะเว้ยกูแนะนำให้มึงห่างๆไว้ผู้หญิงมีเยอะแยะมึงจะไปหาที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่โอโอมีแฟนแล้วโอเป็นแฟนนายจ้างกูถ้าสมมุติว่าโอโดน NTR ไปเนี่ยกูจะได้ตังค์ไหมไอ้จ่ามันก็นั่งคิดแล้วถ้ากูให้มึงเยอะกว่า คือกูไม่มีปัญหานะเว้ยไอเรื่องที่แก้ทรงแก้ศูนย์ถ้ามึงจะจ้างกูคืนกูไม่ไหวว่ะมันแพงศูนย์ยี่สิบแปดตัวลดไปเหลือยี่สิบเจ็ดตัวแล้วตอนเนี้ยกูได้ละพันห้ามึงมีปัญญาจ่ายเหรอไอ้จ่าไม่มองหน้ากูเงี้ย ชื่อปั๊บใช่ไหมเลขบัญชีมากูเลยบอกเลขบัญชีไปแม่งโอนตังค์ให้กูเข้ายังเข้ามา ที่มันโอนให้กูสามหมื่น แม่งแล้วพูดกับกูเว้ยปั๊บต่อจากเนี้ยมึงไม่ต้องมาช่วยนางแก้ศูนย์ละกูจะช่วยนางเองทำไมวะมึงมีแผนอะไรวะจ่าเออเชื่อกูกูอ่ะมีวิธีกูเชื่อนะเว้ยว่าน้ำหยดลงหินทุกวันสักวันหินจะใจอ่อนกูเชื่อกูทำได้แต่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 กูมีงานให้มึงทำให้มึงสอดแนมสอดแนมทำไมคือถ้าสมมุติว่าผัวมันมาเจอจ๋าตอนที่กูนั่งอยู่กับมันกูว่ามันไม่ดีเท่าไหร่กูอาจจะต้องให้มึงไปสอดแนมไปไกลแล้วกูจะสอดแนมมันได้ไงแม่งรูดซิปกระเป๋าออกมา กล้องส่องทางไกลอังอาจารย์ตรงนั้นกูรู้มึงว่างไปส่องกูถ้าเห็นผัวมันเมื่อไหร่ไลน์หากู ไอ้เหี้ยแม่งหนังอเมริกันน่ะกูต้องไป spy กูต้องรายงานมึง get ไหมว่าเงินสามหมื่นมันไม่ได้น้อยแล้วกูก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าไอโออีโอมันขี้แอค get ไหมกูเกลียดผู้หญิงก็มีเพราะนั้นจำไว้นะเว้ยกูเจอผู้หญิงงี้สามหมื่นกูเอา <laughs> กูไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันคือการดีลเขาจะมาช่วยโอแก้ศูนย์มันเหมือนกับการสับเปลี่ยนคนกูแค่สับเปลี่ยนมันอะแค่นั้นเองทำไมวะไม่มีปัญหาวันต่อมาไอโอมานั่งกับกูพอนั่งเสร็จปุ๊บกูบอกว่าโอต่อจากเนี้ยกูจะให้จ่ามาติวให้แทนนะกูไม่ว่างช่วงนี้แล้วจ่าจะทำแทนกูไหมไม่รู้อะแล้วแต่มันสไตล์มันจะไปไหนก็ไปอ้วน แม่งด่ากูอ้วนแล้วนะมึงด่ากูอ้วนอีกแล้วนะโอ้ขอตบทุกทีแม่งเอ้ยกูเดินไปหลังอัฒจันทร์หลังอัฒจันทร์พื้นที่มันค่อนข้างกว้างแต่มันรับคนตรงนั้นคนมันจะน้อยมากถ้าสมมุติกูอยู่อัฒจันทร์มันจะเห็นทั่วโรงเรียนเลยเห็นไกลมากถ้ามึงมีกล้องส่องทางไกลมึงจะเห็นหมดเลยนอน ส่องแล้วนอนอยู่อย่างเงี้ยพื้นมันเป็นพื้นเปียกๆกูต้องถอดเสื้อกันหนาวปูไว้แล้วก็นอนกูเห็นไอ้โอกับไอ้จ่าไอ้จ่าเนี่ยเหี้ยมากกูเห็นนะเว้ยกูพยายามไม่ได้ส่องใครเลยกูส่องมันจ่าพยายามลูบค่อยๆจับขอจับหน่อยกูรู้แล้วไอ้นี่มันทำอะไรแตะอ่างจับแขน ไม่เป็นไรนี่หว่าช่างแม่งแล้วกันก็ได้ตังค์แล้วอะกล้องส่องทางไกลแพงมากนะกูบอกให้แม่งซื้อมาผ่านไปยี่สิบนาทีอยู่ๆไอ้โอกับไอ้จ่ามันจูบกัน ทำไมมันเกิดขึ้นได้ยังไงกูดูอยู่อย่างเงี้ย มึงทำอย่างนี้ทำไมจบวันนั้นกูเดินไปหาไอ้จ่ากูชาคอเสื้อแม่งจ่ามึงทำอะไรแม่งทำหน้าแล้วลื่นก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ทำไมอะจ่าไหนว่ามึงจะไม่เกินเลยกูบอกมึงแล้วเพื่อนน้ำหยดใส่หินทุกวันหินมันจะใจอ่อนเองเพื่อนเนาะเจอกันเพื่อน ตั้งแต่เห็นมันอย่างเงี้ยหนักขึ้นหนักขึ้นจนมาถึงวันที่ห้าช่วงที่มันแก้ศูนย์ไปแล้วสิบเอ็ดตัวภายในห้าวันไอ้จ่ามันเก่ง connection มันเยอะวันที่ห้าอยู่ๆเสี่ยแป้งโทรมาเอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่กับแฟนมึงเออกูจะไปเยี่ยมแฟนกูหน่อยอ่ะกูจะเอาของไปให้เออแป๊บนึงแป๊บนึงเออเออแป้งฝากซื้อของให้กูหน่อยเออซื้ออะไรของที่เซเว่นกูอยากได้สไปซ์สไปซ์ คืออะไรวะเออมึงไปหาซื้อให้กูหน่อยเพื่อนเดี๋ยวกูเอาตังค์ให้เออเออเออไปก็ได้ไปก็ได้กูต้องถ่วงเวลากูลืมไปเฮียกูจะโทรหาไอ้จ่ายไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูเลยใส่กระเป๋าที่วิ่งไปใส่เกียร์หมาหาไอ้จ่าจ่าจ่าฮะฮะจ่ามึงลุกเออเออเกิดอะไรขึ้นมึงลุกมึงจะไปไหนก็ไปมึงลุกไปเออเออเออโอเคโอเคโอเคไปก็ได้ไอ้จ่ามันไปรู้ไหมไปไหนมันไปซ่อนอยู่ใต้โต๊ะไอ้เหี้ย ไอ้จ่าตัวอ้วนแม่งก้มลงหมอบใต้โต๊ะมึงทำอะไรกูพรางตัวอยู่ จบกันทุกอย่างที่กูได้มากูเกมกูว่ากูไม่น่าจะเหลืออะไรเลยอีโอไม่ก็ไม่สนใจนะหมอบดีๆไปหมอบดีๆแล้วไอ้เสียแป้งโทรมาพอดีฮัลโหลเสียแป้งเออมันไม่มีอ่ะกูถามเซเว่นแล้วอ๋อโทษทีกูว่าน่าจะจำผิดอ๋ออะไรเดี๋ยวมึงมาเจอกูที่ตรงข้างตึกฆากรรมเสียแป้งเดินมาอ้าวสวัสดีที่รักอุ้ยน่ารักจังเลยหยิกแก้มหนึ่งทีหน้าเธอมันขึ้นนะเนี่ยหน้ามันมากเลยช่วงนี้เธอไม่ได้ใส่กันแดดใช่ไหมสภาพแม่งผมกระเซาะกระเซิงแล้วตัวอย่างเป็นไงบ้างแก้สุดสิบเอ็ดตัวละโอ้ยดีเว้ยถ้าเป็นอย่างนี้เพราะว่าหลังจากนี้เธอกับเขาก็น่าจะไปมหาลัยเดียวกันได้เนาะเขาอยากใช้ชีวิตร่วมกับเธอนะอยู่หอด้วยกันแต่ก็รีบๆแก้นะที่รักนะเสียแป้งเอาของมาฝากเสียแป้งเป็นคนดีมากเอาจริงไหมตอนกูพูดกับไอ้แป้งนะกูรู้สึกเลยว่าไอ้เหี้ยนี่รักกันจริงๆคำถามในหัวกูเลยกูทำไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูทำอะไรเดี๋ยวกูไปละเดี๋ยวมึงรีบแก้เสร็จพอแก้เสร็จแล้วก็ค่อยมาหากูเดี๋ยวมารับเงินกับกูเนาะเจอกันเพื่อน แป้งกูขอโทษแป้งกูขอโทษไอ้เหี้ยทำไมวะทำไมกูต้องทำอย่างนั้นแล้วไอ้จ่าแม่งออกมาคุยเสร็จยังขอจูบต่อได้ไหม กูจะตียันหน้าบริษัทออกตังค์มาคืนไปกูจะตียันหน้ามึงไอ้เหี้ยผ่านไปอีกเจ็ดวันรวมเป็นสิบสองวันวันที่สิบสองแก้ศูนย์ตัวสุดท้ายเป็นแก้ศูนย์ที่ทำโครงงาน ไอ เอส นี่ต้องทำโครงงานใหญ่ๆเป็นโครงงานที่คุณต้องเอาพวกผลิตภัณฑ์พวกอะไรอย่างนี้ไปเสนอทำเอกสารเอกสารน่ะไอ้จ่ากับอีโอตอนแรกอะอยู่กันนุ้งกันนิ้งแล้วอยู่ๆไอ้จ่าไก่โอแม่งลุกขึ้นแม่งจับมือกันแล้วเดินไปลงจอดรถสักพักหนึ่งไอ้จ่ากับไอ้โอแม่งซ้อนมอไซค์ไปด้วยกันบึ้นชิบหายแล้วมันไปไหนวะกูเลยโทรหาไอ้จ่าจ่าไม่รับโทรหาไอ้โอโอไม่รับเสียเครียดละเฮ้ยแล้วกูจะทำยังไงทีนี้แล้วกูจะทำยังไงถ้ามันไปด้วยกันอย่างนี้ก็คงจะไปร้านปิ้นแหละแต่ปิ้นในโรงเรียนมันก็มีนี่หว่าเครียดทำยังไงดีกูเลยตัดสินใจนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆแม่งอยู่งั้นเนี่ยรอจนกว่าแม่งโทรมาผ่านไปสองชั่วโมงไอ้จ่าแม่งโทรมาฮัลโหลว่าไงจ่ามึงอยู่ไหนอ๋อตอนนี้กูอยู่หอกูอะมึงทำอะไรอยู่หอวะเอ้าเอกสารมันก็ต้องปริ้นแต่อยู่นั่นมันมีคอมที่ไหนอะเออว่ากูคิดมากไปเองโอเคโอเคคือมึงทำเอกสารจริงนะใช่กูทำอะไรไม่ได้หรอกจริงนะกูจะโกหกมึงทำไมวะโอเคได้เอ้ยแต่กูลืมกูลืมว่ากูจะต้องคุยอะไรกับมันจ่าหอมอยู่ไหนเอออยู่อยู่ห้องสามสามมึงจะมาหากูเหรอเออไอ้จ่าแม่งถอนหายใจ อ่ะก็ได้กูไปหามันหอห่างจากโรงเรียนไม่มากเดินไปได้เดินไปไม่ถึงกิโลพอถึงปุ๊บต๊อกต๊อกต๊อกจ้าสภาพแม่งอย่างนี้อืมเข้ามาเข้ามากูไปนั่งตรงเตียงมันเฮียแล้วห้องน้ำมันอยู่นี้กูได้ยินเสียงคนอาบน้ำเสร็จปุ๊บค่อยๆเปิดประตูออกมาอีโอจ้าพร้อมหรือยัง จ้าเธอชอบ swinging เหรอ ฮะจ้าปั๊บมึงฟังก่อนนะเว้ยถ้ากูบอกว่ามันไม่เป็นอย่างที่มึงคิดมึงจะเชื่อกูไหมกูไม่เชื่อใช่มันเป็นอย่างที่มึงคิดเลยโอ้ยจ้าไอ้เหี้ยไอ้คูจ้ามึงหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้เออกูหยุดแล้วกูทำอะไรต่อเรื่องนี้มึงต้องหยุดถ้ามึงไม่หยุดกูหยุดมึงเองแล้วกูทำไงอะส่งโอ๊กกลับบ้านสภาพนี้เหรอแล้วอยู่ไอโอมันพูดว่าสรุป swinging เหรอเราไม่เคยนะไม่เอานะแกอีโอมึงหุบปากไอ้สัตว์แต่งตัวกลับโรงเรียนเดี๋ยวนี้กูจะส่งมึงกลับไปหาแป้งแล้วกูจะบอกว่ามึงอะนอกใจแป้งอยู่ๆมืออ่อนผ้าแม่งหลุด จ้า แม่งมืออ่อนแล้วเขาอ่อนอย่านะเธอขอร้องสภาพคนพูดไม่รู้เรื่องขอร้องอย่าไปบอกแป้งนะเราไม่โอเคนะจริงๆเราขอโทษเที่ยวเคียเอาไงดีวะเอาอย่างงี้งั้นโอ้มึงไปบอกเลิกกับแป้งแล้วมึงจะทำอะไรก็ทำหลังจากนั้นกูจะไม่คุยพวกมึงอีกมันไม่ได้อะแป้งให้โอมาเยอะมากเลยนะเนี่ยเห็นไหมกระเป๋านี่ก็แพงเดี๋ยวไปบอกนะจ่าแม่งก็นั่งนิ่ง มึงไม่คิดจะหือจะอืออะไรกับมึงเลยวะก็กูจะหืออะไรได้อะถ้าได้ก็โอเคไม่ได้กูก็ไปซี่ตกไปถีงั้นโอ้กูจะบอกไอ้แป้งเปิดประตูไม่อย่าอย่าขอร้อง swinging ก็ได้ไอ้สัตว์ออกไปฉันไม่เอาเธอหรอกเจ๊บ้ากูไม่ชอบ swinging ไอ้เหี้ยออกไปกูอะออกไปปิดประตูห้องแม่งเดินกลับไปโทรหาไอ้แป้งแป้งแม่งอะไร happy เลยฮัลโหลปั๊บเออว่าไงมาเจอกูอยู่ข้างกลางห้ากรรมด่วนเกิดอะไรขึ้นเหรอด่วนแม่งมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมึงอยากได้ข่าวดีข่าวร้ายข่าวดีก่อนข่าวดีก่อนแฟนมึงแก้ศูนย์เสียแล้วนะโอ้ยจริงเหรอเฮ้ยขอบใจมากโอ้เรารักนายจริงๆเลยว่ะแล้วมึงอยากฟังข่าวร้ายไหมเออแล้วมันมีอะไรอะแฟนมึงนอกใจมึง ตอนนี้กำลังเอากันตับตับอยู่ในหอไอ้จ่า คือไอ้แป้งอะมันไม่โมโหด้วยเว้ยกูเลยถามว่าแป้งโอเคไหมโอเค ตีกะหรี่ไหม เรารู้จักที่นะดีกว่านี้เยอะเดี๋ยวไม่ซีหรอกเดี๋ยวไม่ก็ชอบผู้หญิงแบบนี้อยู่แล้ว เอาเป็นว่าขอบใจมากเพื่อนไว้เจอกันเพื่อนจบครับผม